เขาออกนอกบ้านมานาน และอากาศเย็นๆ เราก็เลยออกมาร้อง meowmeow หาค่ะ
ขึ้นแล้วลงไม่ได้หรือเปล่าอ่ะต้นโอ๊กต้นใหญ่ๆ โอ้โน ยังขึ้นต่อไปอีกนะคะ โอ้ย มองเห็นไหมอ่ะ มืดมืด มีมี แล้วก็เรียกหา Calm down มีมี calm down ลงไม่ได้
ปกติถ้าออกนอกบ้านเขาก็จะออกไปปีนต้นสนนะคะ ถ้าเราเปิดประตูแล้วร้อง meowmeow เขาก็จะวิ่งมาหาเราวิ่งเข้าบ้านตามเสียงเราค่ะ แต่วันนี้พอได้ยินเสียง meowmeow เรามองโอ้โหอยู่สูงเลยนะคะ ต้นโอ๊กใหญ่เลย
ขึ้นต่อไปเรื่อยๆอะ meowmeow เหมียว
แล้วเขาก็จะร้อง meowmeow อยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะดู กระวนกระวายนะคะ ดูลนๆว่าเขาจะไปยังไงไปต่อยังไง
Be careful Mimi be careful oh no กลัวเขาตกอะค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะลงมาด้วยวิธีไหน
เราไม่ใช่กระรอกนะ <laughs> มีมี่ อ๋อ ต้นโอ๊กใหญ่นะคะ แล้วก็ขึ้นก็ ลงไม่ได้หาที่ลงไม่ได้ ขึ้นตรงไหนก็ลงตรงนั้นนะลูกเอ้ย เดี๋ยวไปเรียกลุงทินมาดูนะ ต้องเอาบันไดมาหรือเปล่า โอ้ย มันหนาว มันหนาว Yes. Yes, yeah. Oh my gosh. Yeah. Mimi. Yeah.
Keep going, keep going, Mimi, keep going.
ขึ้นไปได้สูงสูง Yes.
มีมี่เป็นแมวน้อยที่ฉลาดมากค่ะ เรียนรู้ด้วยตนเอง โดยที่ไม่มีแม่เป็นแบบอย่าง แต่เขาก็ชอบปีนป่ายต้นไม้เป็นสัญชาตญาณของเขา ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้มีมี่ แล้วก็มีให้ Chaya ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย